สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ทักทายในส่วนของสมาชิกของเราทุกท่านที่อาจจะรับชมทางช่องทางของ YouTube หรือว่า Facebook นะครับ วันนี้เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ สมาชิกห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์ นะครับผมก็ทักทายทั้ง สมาชิกเก่านะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ นะครับผม ก็วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ที่ หลายๆท่านเนี่ย ถามกันเข้ามานะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการเรียนในห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์ นะครับผม คือเนื่องจากว่า สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามานะครับ แล้วไม่ได้ชำระในส่วนของตัวสมาชิกของกลุ่มนะครับ ผมยังไม่ได้ชำระเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถเข้าไปโหลดไฟล์นะครับ โหลดไฟล์จากตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ เอาไปใช้งานได้ เอาไปส่งงาน เอาไปทำอะไรต่างๆ ก็ได้นะครับสำหรับสมาชิกห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์นะครับผม ก็ดูวิดีโอที่มีการอัปโหลดในช่องได้เลยนะครับ อันนี้ประเด็นแรกจะมาพูดถึงเนาะ ก็เรียนตามหลักสูตรได้นะครับ ไม่ว่ากัน นะฮะ ทีนี้สำหรับ อีกหลายๆท่านนะครับผมที่มีรายชื่ออยู่ในส่วนของ ตัวโพสต์หลักเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะมีรายชื่ออยู่แล้วนะครับ แต่ละท่านที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งได้รับลิงก์ห้องเรียนหลักเนี่ยนะครับ จะเป็นลิงก์ที่ ส่วนหนึ่งเองนะครับ จะเป็นการเก็บไฟล์งานนะครับผมเก็บไฟล์งาน ก็จะเป็นไฟล์งานนะครับที่ ถูกรวบรวมมาทั้งเป็นไฟล์เอกสารไฟล์อะไรต่างๆนะครับ ใครที่ได้ รับลิงก์แล้วนะครับ เวลาเรากดเข้าไปที่ในส่วนของไฟล์เนี่ยนะครับ มันจะชื่อว่าห้องเรียนนะครับ ห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์ ผมขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึง รวมถึงวันนี้จะมาพูดถึง วิดีโอที่เราจะต้องเปิดแล้วก็ฝึกตามนะครับ ควรจะเปิดแล้วก็ฝึกตามนะครับ ขึ้นเป็นแบบนี้ ใครที่เข้ามาใครที่มีห้องเนี่ยห้องหลักนะฮะ เป็นลิงก์ห้องหลักเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ชอบในส่วนของ ไฟล์อะไรก็โหลดไปนะครับ เข้าไปดูก่อนเนาะ เข้าไปดูก่อนแล้วก็ชอบ ก็ โหลดหรือไม่โหลดก็แล้วแต่ถ้าใครรู้จักแล้วนะครับผมอธิบายแบบนี้แล้วกันเนาะ ผมจะเข้าในส่วนของ รูปแบบการเรียนการสอนนะครับ สมมุติว่า น้องๆบางท่านนะครับ ชอบในส่วนของ แบบฝึกหัดพื้นฐานนะครับ แบบฝึกหัดพื้นฐานในเวอร์ชันต่างๆนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ พื้นฐานนะครับ 2019 นะครับ 2018 2017 นะครับผมซึ่งอยู่ในนี้อย่างเช่นถ้าเป็น 2017 เนี่ยเราคลิกเข้าไป นะครับ คลิกเข้าไปในนี้ มันอาจจะมีให้เลือกนะครับ แผ่น 1 แผ่น 2 อะไรเงี้ย อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับผมที่อยู่ในนี้ อย่างที่ 2 2018 อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัด 2D แบบฝึกหัดทำตาม 3D กับ 2D นะฮะ เราก็โหลดไปได้ หรือเราจะโหลดทั้งหมดก็ได้ครับ เพราะไฟล์แบบฝึกหัดมันไม่ใหญ่นะครับ 19 ก็เหมือนกันนะครับ SketchUp ก็เหมือนกันนะครับ บ้าน 2 ชั้นก็เหมือนกันนะครับ บ้าน 2 ชั้นก็เหมือนกัน ส่วนบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านชั้นเดียวที่จบไปแล้วนะครับ ผมขอพูดถึงบ้านชั้นเดียวที่จบไปแล้ว 7 ตอนเนี่ยนะครับ เป็นการสร้างจาก 2D มาจนถึง 3D มีทั้งหมด 7 ตอนนะครับ 7 ตอน เพื่อนๆน้องๆสามารถโหลดไฟล์นะครับจากนะครับลิงก์นี้ได้นะครับ มันจะมีลิงก์ให้เลือกเนี่ยทั้งหมด 3 ตัวเนี่ยโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ โหลดเข้าไปแล้วก็ลองสร้างตามลองฝึกตามนะครับ จากตรงนี้แล้ววิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง ใครที่เป็นสมาชิกของห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์อยู่แล้วก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ผมเอาวิดีโอมาอัปโหลดให้ลงก็กดเข้าไปชมได้นะครับ กดเข้าไปชม ทีนี้มันก็จะมีในเรื่องของ playlist playlist คืออะไร นะครับ playlist เนี่ยคือแต่ละแบบฝึกหัดยกตัวอย่างเช่นบ้านชั้นเดียว 3D นะครับ เรากดเข้าไปที่ playlist นะครับ จากตรงลิงก์ที่ผมให้ คือโดยปกติเนี่ยถ้ากดเข้าไปจากตรงนี้นะฮะถ้ากดเข้าไปจากตรงนี้ แล้วเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ อันนี้แจ้งกลับมานะครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าทำไม playlist กดเข้าไปจากตรงนี้แล้วเข้าไปชมไม่ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเข้าไปได้ของผมตัวนี้ผมตั้ง account อีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่คือกดเข้าไปจากตัวนี้จะเข้าไปได้เลยนะครับ คือตอนนี้ผมลอง test ดูนะครับ ในส่วนของอันนี้ที่ส่งเข้าไปให้เนี่ยจะมี นะครับ ของวันนี้เองก็จะมีในเรื่องของ เป็นตัวไอ้นี่นะฮะเป็นตัวลิงก์ที่มีอยู่2ลิงก์เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะฮะ ลิงก์ที่มีอยู่2ลิงก์ อย่างลิงก์แรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวด้านบนนะครับ ก็คือเป็นของ ลิงก์นี้นะฮะ กดเข้าไป นะครับ คือกดเข้ามาที่ห้องนี้ห้องนี้ชื่อ Cat Exclusive นะครับ เมื่อเข้ามาที่ห้องวิดีโอนะครับ จะเลือกชมวิดีโอไหน อย่างแรกนะครับ ถ้างงๆนะฮะหาอะไรไม่เจอหรือว่าบางท่านโฟกัสไปที่ชุดวิดีโอการเรียนการสอน AutoCAD 2017 กดไปที่ Playlist นะครับหนึ่งครั้งกดไปที่ Playlist ก่อน จากนั้นเพื่อให้เห็น Playlist ทั้งหมดให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ Playlist ทั้งหมดกดไปหนึ่งครั้งนะครับโทษทีฮะกดตรงนี้นะครับ Playlist ที่สร้างนะครับตรง Playlist ทั้งหมดมันจะขึ้น Playlist ทั้งหมดขึ้นมา หัวข้อจะเป็นแบบนี้ครับ เราเลื่อนหาดูยกตัวอย่างเช่น AutoCAD 2017 ใช่ไหมครับเราต้องการเรียน AutoCAD 2017 นะครับน้องๆก็ไล่ดูนะครับอันนี้จะเป็น Playlist ทั้งหมดเนี่ยฮะ 2017 ก็จะมี 3D ทั้งหมด 8 ตอนนะครับเราไม่ชอบไม่เอา 3D ก็เลื่อนลงมาหาดูนะครับ ว่าต้องการเป็น2017 อันนี้เป็น 2017 เบื้องต้นนี่นะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่ 8 ตอนเรากดเข้าไปได้เลยนะครับสมมติว่าเรากดเข้าไปนะ กดไปตรงนี้นะครับผม มันก็จะมีผมปิดตรงนี้ปิดเสียงก่อนนะครับตรงด้านขวามือตรงนี้จะเป็น
ในส่วนของการเรียน
มันจะเป็นเหมือนกับ คือเราเลือกดูบทได้นะฮะเลือกดูบทได้ว่าเราจะเรียนบทไหนก่อน นะครับจากนั้นเมื่อเราสมมติว่าเราดูบทที่1ใช่ไหมฮะ
เราจะเรียนกันบทที่ 5 นะครับ
ดูในส่วนของบทที่ 1นะครับผมในบทที่1เนี่ยเราเปิดขึ้นมาแล้วก็ดูถ้ามันมีการกล่าวถึงแบบฝึกหัดตัวไหน นะครับมีการกล่าวถึงแบบฝึกหัดตัวไหนที่เพื่อนๆน้องๆโหลดไปก็เปิดตามครับเปิดตามแล้วก็ฝึกทำตามนะครับ นะฝึกทำตาม
ก็จะของสีขาวนะครับ
นะฮะอันนี้ฝึกตามนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของบทที่3อันนี้จะชัดเจนเลยในส่วนของบทที่3เนี่ย
แจ้งไปนะครับ
นะครับก็จะมี
ไป
ให้ฝึกพวกคำสั่ง
เนี่ย
multiline พวกอะไรต่างๆนะครับ อาจจะอยู่ในนี้อันนี้คือขั้นตอนนะวิธีที่จะแนะนำให้น้องๆได้เริ่มเรียนนะครับได้เริ่มเรียนใครที่มีลิงก์แล้วนะครับใครที่ เป็นสมาชิกแล้วมีลิงก์แล้วเนี่ยอย่าลืมเข้ามาดูตรงนี้ใช้สิทธิ์นะครับฝึกเรียนก่อนมันจะมีขั้นตอนให้เลยอยู่ตรงนี้นะครับนะ โอเคนะครับอ่ะทีนี้มาถึง อันนี้คือห้อง CAD Exclusive นะครับเข้ามาดูได้ทีนี้อีกห้องหนึ่งที่ผมให้ก็จะเป็นChannel Exclusive เหมือนกันนะครับ Channel Exclusive อันเนี้ยคือกดเข้ามานะครับมันก็จะมี playlist อยู่ตรงนี้ แค่ประมาณนี้นะครับแต่เรากดเข้าไปที่ playlist ตรงนี้ก่อนอาจจะมีการจัดหมวดหมู่ที่หาง่ายกว่าเพราะมันยังไม่มีเยอะคือจะมีเฉพาะ playlist อย่างเดียวเลย นะครับมีเฉพาะ playlist อย่างเดียวเลยในส่วนที่ ไม่ใช่มีเฉพาะ playlist อย่างเดียวมีเป็น playlist ที่จัดหมวดหมู่ไว้ค่อนข้างไม่เยอะนะครับที่เป็นตัวอัปเดตนะครับอัปเดตใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับผม เดี๋ยวแบบฝึกหัด 2020 เดี๋ยวจะเอาไปอัปโหลดให้อีกทีนึงนะครับผมแบบฝึกหัด 2020 เนาะก็รอดูกันรวมถึง SketchUp 2020 ด้วยอันนี้ก็ทยอยเอาไปลงให้แล้วนะทยอยเอาไปลงให้แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆน้องๆนะฮะในส่วนของสมาชิกห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์หรือว่าเพื่อนๆคนไหนน้องๆคนไหนที่เป็นสมาชิกแฟนเพจนะครับหรือเป็นสมาชิกที่รับชม นะครับทางช่องทางของ YouTube นะครับผมก็ สามารถที่จะเข้าไปในห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์ทางด้านของ Facebook ได้ในนี้เราจะมีลิงก์ให้โหลดงานโหลดแบบฝึกหัดเข้าไปฝึกทำนะครับ จะเห็นว่ารูปแบบที่เราพยายามเน้นสอนนะฮะเน้นสอนเพื่อนๆน้องๆเนี่ย เป็นรูปแบบการเรียนในลักษณะที่
เราจะเรียนกัน 5นะครับ
จะเรียกว่าเป็นหลักร้อย หลักร้อยนะครับผมค่าสมาชิกที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะครับ100 เดียวนะครับเข้าไปดูได้นะครับเพียงแต่ตอบคำถามทั้ง3ข้อให้ครบก่อน นะครับสำหรับสมาชิกที่จะเข้าห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์นะครับผมตอบคำถามถ้าใครไม่ตอบคำถามผมไม่รับเข้านะฮะ คือเนื่องจากว่าท่านไม่ได้แสดงตัวที่อยากจะเข้ามาในห้องเรียนตัวนี้อยู่แล้วนะครับเราจะรับเฉพาะคนที่สนใจจะเข้ามาศึกษานะครับผม ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือเป็นสมาชิกนะครับรายปีแล้วก็เรียนได้เลยจะโหลดอะไรต่างๆในห้องเรียนโหลดได้เลยหาอะไรไม่เจอก็ถาม ในกลุ่มได้นะครับผมประมาณนี้ก็จะมี2ห้องนะเป็นห้องวิดีโออันนี้มาพูดถึงห้องวิดีโอนะครับผมโอเค ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับทักทายในส่วนของสมาชิกทุกท่านที่เป็นทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ นะครับที่อยู่ในห้องเรียน AutoCAD ออนไลน์นะครับจริงๆก็ มีคนที่จะเข้ากลุ่มเยอะมากนะครับก็ไม่ได้ตอบคำถามไม่ได้แสดงความสนใจอะไรต่างๆผมก็คัดออกไปหมดแหละนะครับผมไม่ได้อะไรมากมายเพียงแต่ว่าอยากจะ โฟกัส เพื่อนๆน้องๆนะครับที่อยากจะเรียนจริงๆนะครับอยากจะเรียนอยากจะมาเอาไฟล์งานอะไรต่างๆไม่ว่ากันนะครับผมเข้ามาเอาได้แต่ว่าต้องเข้าใจในจุดตรงนี้ก่อนนะครับจุดตรงนี้ก่อนเนาะก็ขอความร่วมมือสมาชิกทุกท่านนะครับที่เป็นสมาชิก เก่านะครับที่อยู่ในห้องเรียนก็ฝาก แนะนำน้องๆนะครับอาจจะติดปัญหาอะไรต่างๆก็ถามก็ได้แชร์ความรู้ได้เหมือนกันนะเหมือนกับกลุ่มอื่นๆอยู่แล้วไม่ต้อง รอวิดีโออะไรต่างๆจากผมก็ได้นะครับพูดคุยกันได้มีอะไรแลกเปลี่ยนในห้องเรียนตรงนี้ได้นะครับผมประมาณนั้นเนาะส่วนมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาพูดกันอีกทีนึงนะครับผมดูแลสุขภาพนะครับทุกท่านด้วยนะครับทั้งสมาชิกแฟนเพจ สมาชิกในกลุ่มนะครับผมรวมถึง สมาชิกนะครับที่ติดตามทางช่องทางของ YouTube นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ